อันนี้ลืมไม่ได้เลยนะครับในการต่อสู้ในระยะยาวของเรา มีประเด็นมากมาย ซึ่งผมก็อยากจะเพิ่มเติม แต่ไว้เดี๋ยวไว้ช่วงหลังดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมขออนุญาต ไปที่วิทยากร ท่านที่3นะครับก็คือพลเอกกิตติศักดิ์รัฐประเสริฐนะครับ และเดี๋ยวหลังจากนั้น ผมขอพูดอะไรนิดหน่อยแล้วเราก็จะได้เบรกกันนะครับเชิญครับพี่อู๊ดครับ
ครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับ ขอกราบสวัสดีแล้วขอคารวะน้ำจิตน้ำใจของเพื่อนที่มีอุดมการณ์ร่วมกัน นะครับที่จะมา จัดตั้งกองทัพกบ ที่ไปรบกับนกกระสา นะครับ ครับ ก่อนอื่นขออนุญาตผมมีเอกสารแจกไว้ให้2ชุดนี้นะครับเพราะว่า2ชุดเนี่ย ก็หมายความว่าท่านไม่ต้องรอว่าพลเอกสนธิตายแล้วจะไม่รู้ความลับ ถ้าอ่านในนี้แล้วก็จะรู้ความลับเลยว่าทำไมถึงบิ๊กบังถึงกลับมาเป็นประธานปรองดองได้เพราะจริงๆวันที่19มันไม่ได้ปฏิวัติหรอกครับ บิ๊กบังมันตกกระไดพลอยโจร จริงๆอ่ะวันที่20มันเป็นวันดีเดย์ นะครับแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะเขาปลดบิ๊กบัง นะฮะบิ๊กบังมันก็เลยต้องมาปฏิวัตินะครับเรื่องเป็นอย่างนั้นนะครับ ผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับ สิ่งที่เราตั้งบอกว่า สงครามนกกระสา แสดงว่ามันเป็นเรื่องการลบราฆ่าฟัน การลบราฆ่าฟันกันนั้นมาต้องอะไรครับรู้เขารู้เรา ลบ100 ครั้งถึงชนะ100 ครั้ง แต่วันนี้เนี่ยเราพวกกบทั้งหลายเนี่ยจะไปลบแล้วเนี่ยเรารู้หรือยังครับข้าศึกเราเป็นใคร ข้าศึกเราอยู่ที่ไหน มีขีดความสามารถเท่าไหร่อย่างไรนะครับ ผมก็เลยจะขออนุญาตนะครับ เล่าอย่างย่อๆนะครับเพราะว่าเวลามันผ่านมาเนี่ย1 ทศวรรษแล้วมั้งครับที่เราสู้กันมา1 ทศวรรษนะครับตั้งแต่ปี 2544 เป็นต้นมานะฮะแต่เราช่วงนั้นยังไม่ได้ไปสู้อะไรกับใครแต่เพียงแต่ว่าช่วงนั้นเองครับ นะฮะพักหนึ่งนะครับได้ที่ใช้วิธีอันชาญฉลาดและแยบยล หลอกคนไทยทั้งชาติด้วยการลดแลกแจกแถม ที่สำคัญที่สุดคือให้กองทุนหมู่บ้าน นี่แหละครับเป็นต้นเหตุนะฮะ ของ อำนาจที่เขายังมีบารมีเหนือ ประเทศอยู่วันนี้ วันนี้ผมถามจริงนะครับทุกคนมองเหมือนผมไหม ทักษิณเนี่ยนะครับ มันคืออัครมหาเดโช ทักซิโนมิก มหาราชา นะแห่งรัฐไทยใหม่ โดยมีคณะรัฐมนตรีเรียกว่า Mobile Cabinet นะฮะแล้วมีรัฐบาลส่วนหน้า มีแม่ทัพของส่วนหน้าชื่อว่านางนกแก้ว นะครับ แล้วมันก็จะวิ่งอยู่ไปบนถนนคอนก <laughs> คอนนกรีด ถนนคอนนกรีดนึกออกไหมครับ แล้วมันไปกั้นน้ำด้วยหญ้าแพรก นั่นแหละครับวันนี้ประเทศไทยกำลังชิบหายครับ ผมบอกได้เลยนะครับกำลังชิบหายชิบหายเพราะอะไรครับ เพราะว่า มันโจรคนละซ่องอะครับ นะฮะโจรกลุ่มหนึ่งไปโจรกลุ่มหนึ่งก็มา ที่ผมกล้าพูดอย่างนี้นะผมเคยอยู่นั่งทำเนียบมา4 ปี แล้วผมก็ขอลาออกมา เพราะผมเห็นแล้วผมว่าบ้านเมืองเมืองนี้ จริงๆนะครับผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับลองคิดช้าๆนะครับ จะเป็นระบอบไหนก็เหมือนกัน สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะระบอบลัทธิอะไร จะเป็นเผด็จการนะจะเป็นประชาธิปไตย มนุษย์มันถูกแบ่งเป็นสองพวกอยู่ดีครับ คือระหว่าง ผู้ปกครองกับถูกปกครองจริงไหมครับ แล้วใครว่าดีกว่ากันผมไม่เห็นว่ามันดีกว่ากันตรงไหนเลยมันพอกันแหละครับ แต่วันนี้เรากลับมามองเราประเทศไทย นะฮะตอนนี้เราบอกสงครามนกกระสา ก็แสดงว่าสงครามนกกระสานกกระสามันคือผู้ปกครองใช่ไหมครับแล้วมันตีกัน เราเป็นใครครับเราเป็นกบครับผู้ถูกปกครอง นะฮะ วันนี้เราจะสู้กับมันอย่างไร นะฮะแต่สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเพราะว่าพวกเราเนี่ยนะครับกบทั้งหลายเนี่ย ถูกหลอกด้วยขบวนการวิธีการของสงครามการเมือง ซึ่งกลุ่มพรรคหนึ่งเนี่ยนะครับมันมีพวกคอมมิวนิสต์เนี่ยเข้าไปอยู่เยอะ มันถึงใช้วิธีการแนวคิดของพรรคคอมมิวนิสต์มาโดยตลอด นะครับมาจัดตั้งฝังแกน นะฮะแล้วก็ปลุกระดมมวลชนปรับทุกผูกมิตรทุกอย่างเบ็ดเสร็จและท้ายที่สุดจะเห็นเลยนะครับเขาประกาศชัดใช่ไหมครับวันนี้เขามีรัฐบาลแล้ว ถูกไหมครับเขามีพรรคแล้วมีรัฐบาลเรียบร้อยแล้วเขามีกองกำลังอำนาจเขาเบ็ดเสร็จ เห็นไหมฮะแล้วผมถามว่าตั้งแต่44มาเนี่ย เขาอำนาจเบ็ดเสร็จไหมครับ44ก็มามีเขาอำนาจเบ็ดเสร็จนะครับจริงๆแล้วเขาตุนคดีซุกหุ้นปี43ตอนเป็นรองนายก44ตัดสินแต่มีมวลชนกลุ่มหนึ่งกบกลุ่มหนึ่ง ลุกขึ้นมาบอกว่าเฮ้ยฉันจะเอานายคนนี้มึงอย่ามายุ่งกับนายกูนะมันไปตั้งขบวนอะไรไม่ใช่กบตัวนั้นเป็นใครหรอกครับเพื่อนผมเอง นะฮะไอ้บิ๊กทองหล่อวสันต์ มันไปเย่อเย่ออยู่หน้าศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญเลยตัดสินมากลายเป็น8-7นั่นแหละครับเป็นเหตุของให้เสือติดปีกถึงวันนี้ แล้วจากวันนั้นมาเนี่ยนะครับอำนาจเขาเหลิงอำนาจมาโดยตลอด นะเป็นการสร้างอิทธิพลมาจนกระทั่งปี 48มันสามารถมีสสได้ถึง377เสียง สามารถมีมวลชนนะฮะมาลงคะแนนให้ ถึง19ล้านเสียงถูกไหมครับ แล้วพวกเราเนี่ยนะครับไปประจานมันจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยนะครับ มันล่มสลายไปปี 49 ถูกไหมครับถามว่าปี 49 เขาล่มสลายเองเหรอเราไปทำเขาเหรอหรือเขาทำเอง ทุกคนนึกว่าเราไปปฏิวัติแล้วมันอ้างว่าไปเราปฏิวัติมันหนีไป วันนี้วิทยุมวลชนไปฟังสิครับเขาบอกว่า เนี่ยทหารปฏิวัติทำให้ทักษิณหนีไปผมบอกผิดไม่ใช่ เราต้องจำไว้นะครับพวกเราทุกคนมาอยู่ตรงเนี้ยต้องโทรศัพท์เข้าไปวิทยุเสื้อแดงเลยบอกคุณเลิกพูดว่าทักษิณถูกทหารปฏิวัติแล้วถูกไล่ไปไม่ใช่ ทักษิณยุบสภาเมื่อวันที่29เยอะมัน24 กุมภาพันธ์ 49ถูกไหมครับ ถูกไหมครับ เขายุบแล้วเขาเป็นอะไรครับรักษาการนายก ถูกไหมฮะแล้วการที่เขารักษาการนายกเขาลาออกแล้วแล้วเขาลาพักร้อนอีกเอกสารผมแจกให้ทักษิณถึงเป็นนายกสวมตอไง ทักษิณเป็นถึงเป็นรัฐบาลเถื่อนไงด้วยเหตุนี้ไงผมถึงจะเสนอให้ว่าให้ปลดทักษิณวันที่20ไง ที่มานะฮะไอ้จุดปฏิวัติเนี่ยนะครับเป็นเพราะเขาขอมา3ข้อ ในนั้นเขียนไว้หมดแล้วนะครับขอทหารเตรียมพร้อม 100% ขอทหารไปดูแลด้วยขอให้มวลชนมารองรับวันที่20ด้วยพันธมิตรจะชุมนุม22กันยาใช่ไหมครับเลื่อนมา20กันยา นะฮะวันที่18เขาเรียกสนธิบังไปที่บ้านแล้วบอกให้เองเตรียมพร้อมวันที่19 100% นะไอ้ทางฝ่ายนู้นว่าเตรียมพร้อมนึกว่าปฏิวัติมันสั่งปลดศพบิ๊กบังเลยพอปลดบิ๊กบังตูมปังปั๊บเรียบร้อยเลยไอ้ไปบิ๊กบังก็เลยต้องออกมาเป็นหัวหน้าปฏิวัติเรื่องมันมีแค่นี้แหละครับ ผมนึงบอกว่าวันนี้เนี่ยอยากให้พวกเราตรงเนี้ยที่แกนนำคนที่จะไปสู้ขับเคลื่อนหน้าเนี่ยถ้าเราเกาไม่ถูกที่คันนะเราแก้ไม่ถูกจุด เราแก้ไม่ถูกจุดนะครับแก้เท่าไหร่ก็แก้ไม่จบ ผมเนี่ยเดินลงมา10 กว่าปีนะครับตั้งแต่43ถึงวันนี้ผมมานั่งดูนะครับหลายคนก็บอกว่าตกลงกิตติศักดิ์พลเอกกิตติศักดิ์ไม่มีจุดยืนผมบอกไม่ใช่หรอกผมมีจุดยืนแน่นอนผมทำอย่างเดียวเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ผมไม่ต้องการอะไรครับไม่ต้องการตำแหน่งอะไร นะฮะ ปฏิวัติเสร็จให้ผมเป็นตอนชอบผมก็ไม่เอาให้ผมไปเป็นประธานรัฐวิสาหกิจให้ผมเป็นนู่นเป็นนี่ผมก็ไม่เอา เพราะผม ลาออกมาเอง นะฮะสิ่งที่ผมต้องการวันนี้เนี่ยผมต้องถามว่าทำอย่างไร ให้ประเทศนี้นะครับอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชน ที่รัชกาลที่7ท่านให้เรามาเนี่ยแต่พวกเราไม่รู้จักใช้อำนาจเราเราถูกนักการเมืองหลอก ถูกไหมฮะไอ้พวกนกกระสามันมาหลอกเราบอกให้เราไปเลือกตั้งหย่อนบัตรเป็นพิธีกรรมการเลือกตั้งไม่ใช่ การไปเลือกตั้งเป็นพิธีกรรมแต่จริงๆคือการไปมอบอำนาจ อธิปไตยของเราเนี่ยเราไปหย่อนบัตรเนี่ยแล้วให้อำนาจมันไปวันนี้อำนาจมันอยู่กับมันล้นฟ้าเลย เห็นด้วยไหมครับว่าทักษิณวันนี้ประเทศไทยปกครองด้วยสามอำนาจ บริหารนิติบัญญัติและตุลาการ ถูกไหมครับบริหารเข้าไปยังครับ เอาไปแล้วแล้วพวกวันนี้เขาทำพรรคเขาเป็นพรรคเดียวด้วย นโยบายพรรคเดียวนี่น่ากลัวนะครับ มันคือเผด็จการ ถูกไหมครับ มันมี377ต่อมาอำนาจต่อไปอะไรครับนิติบัญญัติใช่ไหมครับ ถูกไหมครับเป็นไงครับ ลงมติว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้จะข่มขืนไม่ข่มขืน มันลงคะแนนเสียงอะไรข่มขืนหมด399ไอ้พวกไม่ให้ข่มขืนมีเท่าไหร่ครับ199แพ้มันไหมครับ แพ้มันยึดมันไปหมดแล้ว ผมถามว่าวันนี้ดูมา8วันเนี่ยมันเล่นปลายหีหลอกให้เราฟัง พอกันแล้วครับแม่ก็หลอกกันเราหลอกกันไปหลอกกันมาสุดท้ายมันก็ไปเกี้ยเสียกันสุดท้ายมันก็คุยกันไปคุยกันมาผลประโยชน์ทางทะเลมันก็บอกเฮ้ยมึงเอากูเอาบ้างแล้วท้ายสุดมันก็เขียนจดหมายน้อยคุยกัน ผมถามว่าแล้วมันเอาจริงไหม มันไม่เอาจริงครับมันหลอกเรามันเอาจริงผมถามว่า2 ปีมึงปลดไอ้ทักษิณจากพันตำรวจโทไม่ได้หรือ จริงไหมครับ ทำไมปลดไม่ได้ทำเป็นเครื่องราชเอาคืนไม่ได้ถ้ามันจะทำมา7 วันก็ทำไม่ได้มันทำไม่ได้ผมจะไปทำให้ดู7 วัน จะถอดยศมันแล้วก็เอาเครื่องราชคืนด้วยมันไม่ทำ ปัญหาคือมันไม่ทำปัญหาของประเทศไทยขณะนี้คนมีหน้าที่ไม่ทำหน้าที่ นะฮะและย้อนหลังนะครับ จำได้ไหมครับ5 ธันวาคม 2553 พระองค์รับสั่งว่าอย่างไร พระองค์รับสั่งบอกให้ตั้งสติรู้ตัวปัญญารู้คิด สุจริตเที่ยงธรรมและคิดถึงประโยชน์ส่วนรวม แล้วพูดย้ำอีก31 ธันวาคม 53 ท่านก็รับสั่งเหมือนเดิมไปดูสิครับจริงหรือเปล่า5 ธันวาคม 2554 รับสั่งอีก ครั้งที่3เหมือนเดิม ผมยังบอกว่าที่คุณไพศาลบอกว่า อยากจะพูดเรื่องเป็นมงคลหน่อย มันพูดเรื่องอัปมงคลดังนั้น ผมก็อยากจะเรียนว่าเรื่องที่เป็นมงคลเนี่ยนะครับปีนี้ก็เป็นปีมหามงคลแล้วอาจจะเป็นปีเรียกว่าอภิมหามงคลยังได้เลย ถูกไหมครับ เพราะปี 2,600 ปีที่พุทธเจ้าตรัสรู้ ถูกไหมครับ เป็นปีที่กรุงรัตนโกสินทร์ครบ230 ปี เห็นไหมครับเป็นปีที่ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระประมุขเป็นปีที่80สำคัญไหมครับสำคัญ เหมือนปี 2549 ก็สำคัญครองราชย์ครบ60 ปี จริงๆวันนั้นเนี่ยนะครับเรียนกันตรงๆไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์ถ้าหากว่า นักการเมืองเนี่ยไม่เห็นกับประโยชน์ส่วนตัว แล้วเห็นกับประโยชน์ส่วนรวม เราถามว่าที่เราต่อสู้เนี่ย กับระบอบทักษิณเนี่ย นะฮะ เราถามมันตั้งกี่คำถาม มันไม่ตอบเรา จำได้ใช่ไหมครับ เราไปสู้กันมาตั้งแต่ธรรมศาสตร์ยันมาจนถึงสวนลุม ถูกไหมฮะตั้งมารู้กี่คำถาม มันไม่ตอบเราแล้วถามมันทำไง มันยุบสภาหนี ถูกไหมครับยุบสภาหนี พอมันยุบปังปั๊บเนี่ยนะครับมันเกิดปัญหาทันทีเพราะฝ่ายค้านเขาไม่ลงเลือกตั้ง ที่ผมมาพูดตรงนี้เนี่ยนะครับผมอยากจะมองอย่างนี้เราอยู่ต้องอยู่กับปัจจุบันแต่อดีตเนี่ยเราต้องรู้จริง เราจะได้แก้ปัญหาข้างหน้าถูก นะครับก็ต้องคอมเสียเวลานิดนึง ก็คือเขาพอเขายุบเสร็จใช่ไหมครับฝ่ายค้านก็แอนตี้พอแอนตี้ปั๊บนักกฎหมายเขารู้ทันทีเลยคุณคณินบุญสวรรณโทรหาผมเลย เสครับช่วยพาผมไปพบประธานกกต.หน่อยได้ไหมเกิดเรื่องแล้ว เลือกตั้งเที่ยวนี้จะไม่สำเร็จ ถามว่าทำไมไม่สำเร็จอ่ะเป็นยังไงอ่ะ ตั้งรัฐบาลไม่ได้ทำไมตั้งรัฐบาลไม่ได้ กฎหมายมันเขียนครับเราไม่ใช่นักกฎหมายเราไม่รู้นักกฎหมายมันคนเป็นคนร่างสสลคุณคณินเป็นคนร่างเขารู้เลยว่าถ้าสมาชิกไม่ครบ500เปิดสภาไม่ได้ เห็นไหมครับเรารู้ไหมผมก็ไม่รู้เขาบอกจึงรู้ข้อต่อมาเขาบอกว่าเมื่อมีการบอยคอต พรรคก็ต้องเหลือพรรคเดียว ถูกไหมฮะลงพรรคเดียวลงพรรคเดียวต้อง 20% เมื่อ 20% มันจะมีน้ำหน้าเอาคะแนนจากที่ไหนในพื้นที่เขตภาคใต้ทั้งหมด เจ๊งแล้วเรียบร้อยไม่มีทาง เขาทำยังไงฮะดีที่สุดคือเลื่อนการเลือกตั้งไปเสีย แล้วที่สำคัญข้อ3เรื่องอะไรไหมครับบอกว่าให้พันธมิตรไปตั้งพรรค จะไปตั้งพรรคได้ยังไงอ่ะ คุณ37วันคุณเลือกตั้งอ่ะ ถ้าคุณให้ผมมา450วันตั้งพรรคได้ ถูกไหมครับ ลงสสก็ได้เพราะต้องสังกัดพรรค90วัน ถูกไหมไม่ใช่เลยคือสรุปแล้วเนี่ยพวกเราเนี่ยก็จะถูกหลอกถูกล่อสารพัดอย่างสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ กบเข้าไม่ถึงข้อมูล นกกระสามันพวกเดียวกันมันก็หาประโยชน์ร่วมกันอยู่ตลอดเวลาแล้วก็คอยกินกบ ถูกไหมฮะแล้วเราก็ ไม่มีโอกาสร้องในวันนี้ปกติกบยังร้องอบอบบ้างวันนี้ไม่ร้องอะไรเงียบ ถูกไหมฮะเพราะถูกกินจนมึน ผมอยากจะชี้ให้อีกจุดหนึ่งนะครับ ผมมองอาจจะไม่เหมือนคนอื่นมอง ผมบอกว่าวันนี้เนี่ยทักษิณเนี่ยตั้งแต่44ถึงวันนี้ บุคคลคนนี้ยังมีอำนาจเบ็ดเสร็จ แต่ยังไม่เสร็จ คือถือว่าอำนาจเบ็ดเสร็จอย่างไรครับทั้งบริหารนิติบัญญัติอยู่กับเขาแล้ว ถูกไหมฮะเหลืออำนาจเดียวคือ ตุลาการศาลที่เขายังคุมไม่ได้ ถามว่าทำไมผมพูดอย่างนั้นก็ดูสิครับ หลังจากเลือกตั้งปี50รัฐธรรมนูญใหม่ เป็นไงครับ สมัครมา พอปีต่อมาเป็นไงครับสมชายมา พอปีนี้เป็นไงครับ ยิ่งลักษณ์มา แล้วถามว่าแล้วใครเป็นนายกทักษิณยังเป็นอยู่ เห็นไหมฮะ อำนาจทุกอย่างหมดแล้วที่สำคัญที่สุดหลักฐานชัดเจนมันเพิ่งสกายมาเมื่อ2 วันนี้เอง มันบอกไอ้คนที่ไปลาออกจากสสเนี่ย แล้วไปลง ปทุมนะฮะ เห็นไหมฮะมันบอกเลยต่อไปไม่ลงแล้วแล้วจะทำโทษด้วยผมจึงบอกว่าภาพเหล่านี้มันหลักฐานมันชัดเจน วันนี้นะครับผมเรียนอย่างนี้นะครับ พวกเรามานั่งตรงนี้เนี่ยถือว่าท่านทั้งหลายเนี่ยเป็นคนที่มีอุดมการณ์สูงส่ง เสียสละกับบ้านกับเมืองแต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกกับท่านก็คือว่า ท่านต้องพยายามเสาะแสวงหาความจริงให้เจอ ว่าตอนนี้นักการเมืองเขาเล่นอะไรกัน เขาเกลียดเสียกันอย่างไร แล้วก็จะหาประโยชน์อย่างไร แล้วท้ายที่สุดมันหลอกเราหมด เราเนี่ยนะครับมีแต่ตายกับตาย นะฮะมันไม่มีรัฐบาลไหนกล้าครับ ที่บอกว่าจะให้หมู่บ้านละล้าน ทำไมทักษิณกล้าล่ะ ผมเคยบอกรัฐบาลพรรคอื่นผมบอกว่าถ้าเป็นผมนะตั้งพรรคเป็นหัวหน้าพรรคนะผมให้แม่งเลยจะหมู่บ้านละ5 ล้าน 5 ล้านไปเลยตำบลหนึ่งมี8หมู่บ้านเอาไปเลย40 ล้าน ถูกไหมฮะทำไมจะไม่ชนะแต่เอาเงินที่ไหนอะ นึกออกไหม ทักษิณเขาฉลาดตรงนี้เขารู้ว่าเขาเอาเงินมาใช้แล้วเขาจะเอาที่ไหน เขาจึงวางแผนต่อไป ว่าหมู่บ้านละ1 ล้าน แจกให้มันคนละ10,000 20,000 บาทแล้วก็เอามือถือกับมอเตอร์ไซค์ไป ปล่อยให้กู้กับไปขายไง เงินก็กลับมาที่เขา พอเงินกลับไปเขายังไงครับ ทุก100 บาทกลับไป1รอบเขา7 บาทกลับไปเป็นแว็ก ถูกไหมฮะหมุน10รอบมันได้ไป70แล้ว ถ้าหมุน20รอบมันกำไรทันที นี่คือความฉลาดของทักษิณ นะฮะต้องยอมรับว่าคนคนนี้ มันฉลาดแต่มันฉลาดแกมโกง นะครับแล้วก็ทุกคนก็จะบอกว่าโอ๊ยมันรวยแล้วเพราะพวกนั้นไม่รู้มันรู้ตอนที่มันรวยแล้วแต่จริงๆไม่ใช่ ถูกไหมครับไม่ใช่ มันจนมาก่อนแต่ตอนหลังเนี่ยมันมารวยเนี่ยรวยเพราะอะไรทุกคนก็รู้ถูกไหมครับแต่กลุ่มเสื้อแดงไม่รู้งั้นพวกแดงเนี่ยผมถึงแดงให้แดงไป2แดง คือ1แดงแดงรักเจ้า กับแดง ชาติชั่ว คือแดงชาติกับแดงชาติชั่ว นะครับมันตรงนี้เองต่างหากผมจึงบอกว่า จากนี้ไปเนี่ยนะครับ ท่านจะทำสงครามนกกระสา แต่นกกระสามันทำสงครามกันเองแต่ถามว่ามันทำกันจริงไหมผมบอกให้ทุกคนทราบนะครับ มันทำไม่จริงหรอกครับ นักการเมืองไม่มีฆ่ากันหรอกครับ ถ้ามันฆ่ากันฆ่าไปนานแล้วครับมันเล่นลิเกเล่นปลายหี่หลอกพวกเรา ถูกไหมฮะเขาเป็นฝ่ายผู้ปกครองเรานี่แหละครับทำอย่างไรถึงจะเอาอำนาจอธิปไตยที่เรามีอยู่กลับมาเราจะไปบอกพี่น้องเราอย่างไรถูกไหมครับงั้นวันนี้เนี่ยนะครับผมฝากไว้เลยนะครับทุกท่านที่มาวันนี้ เดี๋ยววันที่2นะครับท่านอาจารย์วุฒิพงศ์จะจัดอีก ท่านก็ชวนเพื่อนมา หาไม่ได้อย่างน้อย1คน หรือ2คนหรือ5คน นะครับใครคิดว่าเที่ยวหน้าจะหามาได้คนหนึ่งครับยกมือสิครับมีไหม โอ้ขอบพระคุณมากใครจะมาสัก3คนมีไหมครับ โอ้ขอบคุณมากครับถ้าทำอย่างนี้เที่ยวหน้าจะเต็มห้อง เที่ยวหน้าจะเต็มห้องนะครับ นะเราจะสู้ชนะเราต้องไปบอกทุกคนให้เองมาตรงนี้มารับปัญญา มาโอองค์ความรู้มารู้ข้อเท็จจริงแล้วเราเนี่ยนะฮะจะได้เดินทางสู้กับพวกนกกระสาได้ถูกไหมครับเพราะถ้าหากตราบใดนะครับเมื่อไหร่นะครับพวกเราเนี่ยนะครับรวมกันอย่างนี้เนี่ยเราชนะ นะฮะ อาจารย์เขียนไว้ให้แล้วรูปนี้เห็นไหมครับ กบรวมกันใช่ไหมฮะ นกกระสาจะแพ้ได้ นะครับงั้นผมจึงบอกว่า วันนี้อำนาจอธิปไตยของท่านทุกคนเนี่ย วันนี้ใครจะอยู่กลุ่มไหนกลุ่มไหนไม่สำคัญ ผมบอกว่าสิ่งที่ต้องทำนะครับ พวกเราผมถือว่ามีอุดมการณ์ร่วมกันแน่นอน มีไหมครับตรงนี้ที่ใครไม่รักในหลวง ไม่มี ถูกไหมครับเพราะเรามาตรงนี้อุดมการณ์เรื่องอะไรครับ รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ถูกไหมครับแต่พวกมันเอาไหมครับ พวกมันไม่เอานะครับกลุ่มนั้นไม่ใช่ มันเงินอย่างเดียวครับรักในหลวงไหมครับในหลวงในแบงค์ แต่ผมบอกให้ฟังนะครับผมเคยประเมินในที่ประชุม ถามว่าพวกมันมีเยอะไหม ผมบอกผมให้500,000 คนแต่จริงไม่ถึงหรอกครับ100,000ก็ไม่ถึง นะครับแสนไม่ถึงถามว่าผมทำไมถึงกล้าพูดว่า100,000ก็ไม่ถึงจำได้ไหมครับสงคราม10 ทัพที่มันเข้าตีเป็นไงครับ ทัพละแสน10 ทัพ1 ล้านคนมันมาได้รวมแล้วประมาณแก่ 8-9 หมื่นคนแล้วมันยกทัพไปตีตอนร11เนี่ยมันไปได้ 45,000 คนมันมีมากได้แค่นั้นแหละครับงั้นกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มเดิมเนี่ยแหละครับที่มันเคลื่อนย้ายไปทั่วๆถูกไหมครับแต่ของเรา มีทั้งประเทศ มีทั้งประเทศ แต่เราเนี่ยรวมกันยังไม่ติด เหตุที่ไม่ติดเพราะอะไรไหมครับก็เป็นเพราะว่าเราไม่เคยมารวมกันไง เราก็เคยต่างคนต่างทำไง ถูกไหมฮะผมจึงบอกว่าตอนนี้ถึงเวลาแล้ว ที่พวกเรานะครับ ขออย่างเดียวเข้ามาตรงนี้ คุณจะมีอย่างอื่นผมไม่สนใจผมถามว่าเป้าหมายคุณคุณมาต่อสู้เพื่อสถาบันชาติศาสนาและองค์พระมหากษัตริย์หรือไม่ถ้าใช่จงมาที่นี่ ถูกไหมครับจงมาที่นี่บอกทุกคนอย่างนั้นส่วนเรื่องอื่นเรื่องส่วนตัวเรื่องอื่นอาจจะมีความเห็นขัดแย้งกัน อาจจะมีผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆอะไรก็แล้วแต่สุดแล้วแต่นะครับเราจะต้องเอายุทธศาสตร์ของพรรคคอมมิวนิสต์มาใช้เหมือนกันคือ อะไรครับ แสวงจุดร่วมสงวนจุดต่าง ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วครับที่การจะทำสงครามกับนกกระสา กองทัพกบทั้งหลาย นะครับไม่ว่ากบจะสีอะไรนะครับจะต้องมารวมตัวกันที่นี่แล้วก็เรื่องรู้เขารู้เรานะครับที่สำคัญที่สุดนะครับผมอยากจะฝากนิดนึงเคยเห็นไหมครับรัฐบาลที่ผ่านมามีรัฐบาลไหนที่มันจริงใจมีไหมครับ เคยเจอไหมครับรัฐบาลที่จริงใจ ทำเพื่อส่วนรวมมีไหมครับไม่มีมีไหมครับรัฐบาลไหนที่มันเสียสละมีไหมครับ ไม่มีรัฐบาลไหนที่ซื่อสัตย์มีไหมครับไม่มีรัฐบาลไหนที่มีคุณธรรมมีไหมครับ ครับรัฐบาลไหนที่มันทำเพื่อส่วนรวมมีไหมครับ แล้วจะปล่อยให้รัฐบาลเฮี้ยๆหาๆนี่อยู่ได้ไง ถูกไหมครับ ท่านไปดูรัฐธรรมนูญนะครับมาตรา68 69 70ผมบอกว่าวันนี้ไอ้พวกหานั่นกำลังทำไมครับข่มขืนนางสาวสยาม มันข่มขืนทุกวันทุกคืนข่มขืนทุกวันทุกคืนเหมือนอย่างที่คุณไพศาลบอกอ่ะเขามันปิดสภาแล้วมันก็ไม่ปิด แล้วมันก็เล่นปลายหีกันพอเพื่อนเกี้ยเสียกันพอมันจะถึงปีแตกมันบอกอันปิดประชุมก่อน ไปกินน้ำชาก่อน พอกินน้ำชาเสร็จก็มาเล่นกันใหม่ ผมถามว่าเราจะปล่อยให้มันหลอกเราอย่างนี้อีกนานไหม ทำไมพวกเราไม่ลุกขึ้นมาสู้ ถูกไหมครับแล้วผมบอกให้ฟังนะครับคนหนึ่งก็สู้ไม่ได้ มันต้องลุกขึ้นทั้งแผ่นดินเราขึ้นพร้อมๆกันขึ้นทุกจังหวัด นะฮะแล้วผมบอกได้เลยนะครับขึ้นจังหวัดไหนไปที่ไหนครับไปที่หน่วยทหารครับ เอาหลังพิงหน่วยทหารไว้ ถูกไหมครับเพราะทหารจริงๆเขาเนี่ยนะครับ ยังไงก็ตามนะครับทุกคนสาบานตนทุกคนท่องทุกเช้าทุกเย็น นะข้าพุทธเจ้าจะสละเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อเป็นราชพี ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นพวกเราตรงนี้ก็เหมือนกันก็เป็นทหารของพระราชาและพระราชินีเพื่อต่อสู้กับ นกกระสาพวกทุนสามานที่มันเป็นทั้งทุนเก่าและทุนใหม่กำลังสู้กันสุดท้ายแล้วเราซวย เราจะยอมเป็นอย่างนี้ต่อไปหรือไม่ครับถึงเวลาแล้วนะครับต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบพระคุณครับ